ซุปมิโซะสาหร่าย ง่ายๆ ไม่ใส่เนื้อสัตว์ อร่อยอิ่มท้องโปรตีนสูง ขั้นตอนแรกนำสาหร่ายวากาเมะมาแช่น้ำ ให้น้องพองตัวประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นตั้งกระทะใส่กระเทียมและน้ำเล็กน้อย ใส่สาหร่ายที่เราเตรียมไว้ลงไปผัดให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะเติมน้ำมันงานะคะ เราใส่น้ำมันงาเกาหลียี่ห้อนี้นะคะ หอมมากไม่ฉุนเลย ผัดต่อไปอีกนิดนึง เติมน้ำซุปลงไป1ถ้วย แล้วปิดฝารอให้เดือดค่ะ ระหว่างที่รอเราก็จะมาละลายมิโซะไว้นะคะ มิโซะใช้ยี่ห้อนี้เลยค่ะ ได้มาจากแมคโคร เปิดฝาดู พอเดือดได้ที่แล้ว เราจะยกซุปออกจากเตานะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเติมมิโซะที่ละลายไว้ เราจะไม่ใส่มิโซะในขณะที่น้ำเดือด เพราะจะทำให้ออกรสเปรี้ยวและไม่อร่อยค่ะ คนให้มิโซะเข้ากับซุป เสร็จแล้วตักใส่ชามทานได้เลยค่ะ